สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน เป็นการทำนายดวงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อยากให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปนะคะ อะไรที่ไพ่บอก เตือนให้ระมัดระวังป้องกัน ก็ให้ทำตามเสริมดวงได้เลยนะคะ แต่อย่านำคำทำนายในคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ๆ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับหมอดี หรือสนใจจัดเรียนเลขมงคล บัตร เอ ที เอ็ม หรือลงณหน้าทองมหาทรัพย์ ลงณลายมือทองมหาทรัพย์ และลงพระสังทองมหาทรัพย์ เสริมดวงการงานการเงินโชคลาภ เสน่ห์เมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หมอดีฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ และฝากติดตามเพจ Facebook และก็ TikTok หมอดี สี่สองหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หมอดีด้วยค่ะ การงานของชาวราศีเมษนะคะ ปักนี้นะคะ ได้ไพ่คุยหกะยักษานะคะ การทำงานของชาวราศีเมษช่วงนี้วกไปวนมานะคะ ทำงานที่เดิมๆซ้ำๆ ไม่ก้าวหน้า แต่เอาตัวรอดได้ดีค่ะ จะได้ทำงานกับคนหมู่มาก มีเกณฑ์เป็นผู้นำ มีความสำเร็จอีกด้วยค่ะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจสุดฤทธิ์นะคะ และผู้ใหญ่ก็จับตามอง ต้องรักษามาตรฐานการทำงานให้ดีๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่อีกด้วยค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ได้ไพ่อธิบดีเวสสุวรรณนะคะ หาเงินเก่งมาก และใช้เก่งมากด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีเมษ หมดไปกับบริวาร แต่มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน ได้อสังหาริมทรัพย์ หรือมีโชคจากผู้ใหญ่ค่ะ ความรักนะคะ คนโสดนะคะ ได้ไพ่เนรมิตดอนกานะคะ เน้นแต่เรื่อง การ ทำงานนะคะ สำหรับคนโสดนะ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่คบใครจริงจังนั่นเองนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ วางแผนเดินทางไปซื้อบ้าน ซื้อรถใหม่ร่วมกันค่ะ ดีทีเดียวนะคะ สำหรับคนมีคู่ สุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ พักผ่อนน้อย เป็นตะคริว แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ช่วยได้ค่ะ สำหรับรา- ราศีเมษนะคะ เลขนำโชคของชาวราศีเมษนะคะ คือ หนึ่ง สี่ เก้า ค่ะ ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ พบเจอเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีจริงใจนะคะ และมาพบกับหมอดีได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ